To push me. You saw the lights that slowly turn to stone. Shot me when I'm alone.
ซ้
ซ้ำเลยเหรอครับ
ซ้ำเลย
ซ้ำ
ซ้ำคลิปมาก็ซ้ำกันเลยเหรอพี่โหพี่อนาจารย์ปะวะ
ำซ้ำเลย อ้าวว่าตัวอนาจารย์ได้ไงอ่ะ
เอ้ยผมออกเซิร์ฟ
เสียงพี่พีชนี่ไปแล้วอ่ะ
คนรวยมากเลย
พี่ดูครับแล้วไก่
เนาะ
เออกดละห้าก่อน
เลยครับพี่ให้คิด
ขอบคุณครับ
เรเวอร์
พอดีว่าช่วงวาเลนไทน์พี่บ้าไปหน่อยนะแก
เพราะไม่มีคู่ไอ้โทษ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 
ทำไมแกแทงใจดำพี่เงี้ย
ใครใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
ส่งพิกัดมาเดี๋ยวส่งทีมงานไปรับ
เออส่งทีมงานไปรับ
มีมีใครจะมาตี silverfish ช่วยกันไหม
ไม่เป็นไรครับ
พอดีว่ามีรัง silverfish อยู่ตะกี้มันเกือบโดนลุมตีตาย
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างที่ผมพูดใน part ที่แล้วก็คือ ถ้าเกิดมีฟิล
ใครมีของกินหน่อยก็ดีนะหนูใกล้ตายละ
เดี๋ยวพี่ไปหาแป๊บหนึ่ง
ไอวิวโอ้
ไม่ใช่แค่สองคนนี้นะ
หนูเห็น หนูเห็น name tag หนูแม็กกับพี่มิกใกล้ๆแต่เขาก็ยังโลภมากกับเพชรอยู่
<laughs> ยังโลภมากกับเพชรอยู่
นี่แหละ
ไอ้พวกโลภมาก
อุ้ยลูกข้างหน้ามีอีกสองว่ะ
ดูเห็นไหมเขาเป็นคนโลภมากอย่างเงี้ยไม่สนใจมันก็ดังเด็กผู้หญิงตัวเล็ก
ลูกระวัง
ไม่เป็นไร
แล้วก็ปล่อยให้เขาลงเหมืองอย่างสนุกสนานส่วนฉันก็ทำอะไรไม่ได้
พี่ช่วยด้วยพี่มิกเดินตรงไม้นี้เดียวก็เจอหนูแล้วเนี่ย
แต่เขาก็ไม่ช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่คิดว่าพี่เจอแล้วใช่ป่าวะ
คือหนูขุดอุด cobblestone ไว้ข้างนอกอะ
ไอ name tag นั้นใครวะ
เว้น
นั่นชิโร่ตาล
อ๋อพี่ทูผมขอโทษ
เรากัน
คือคือคือจะบอกหนูไม่มีของกินหนูเกือบเป็น first blood แล้วเหลือสาม
เออพี่ทูครับตรงนี้มีน้ำอยู่
เดี๋ยวผมยันฮะ
โอ้นี่มันแน่นี่มันแน่
ได้เลย
เอาเหล็กไปตักเลย ตามสบาย
หนูแม็กขอของกินก่อนพี่ขอของกินก่อนพี่ขอสเต็กแป๊บ
เอาเหล็ก อ๋อ
อยู่
โอเค
กูอุตส่าห์ขดลงมาอย่างไกล เพื่อเจอพวกมึงเจอกันสนุกสนานเฮฮารื่นเริง
ก็ขุดมานี่แบบคุ้มมากนะครับ
อุ้ย
เออ
ใครขอสกายมา
นะเพื่อนพี่ชวนดอทกัน
อ๋อ
พี่ทูก็ไม่พี่ทูไม่ไปนะพี่
กูทรยศเพื่อน
โอ้โห
ทรยศเพื่อน
ทรยศ
เพื่อมานี่
เพื่อทีมงาน
นะ
โอ้โห
พี่ทู
ผม
จ้า
ผมนี่มอบโล่เลยค่ะ
โล ดี เอาดาบ
โลนี่
เอาดาบมา
ใคร
กลายเป็น gladiator เลยไหมพี่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อยู่ไหนวะ
โอ้
ทำไมพี่ไม่เจอแก
เอ็
ใครเจอคนนี้ก็ตามนั้น
บัดดีเอ็นเดอร์แมน
ผมว่าผมควรจะขึ้น ไม่งั้นผมตายแน่นอนจุดๆนี้
เจอวิชอยู่ข้างล่างรถ
ข้างบน
แล้วทำไมหนูไม่
เช้านะครับ
ไม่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 ไปเก็บแร่ทองอะ
เอาเช้าวะเหรอ
เช้าตั้งแต่ part ที่แล้ว
โซอาหารโซโซมีอาหารไหมโซ
ไม่มี เรามี
spider กำลังไต่ขึ้นไปหาใครไม่รู้
เช้าจนเที่ยงแล้วครับ
มิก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 
ไม่รู้มันโลภ
อ่ะเอาอันนี้ไปกิน
ตายแล้ว
นะ
หรือใครจะขึ้นกันไหมขึ้นไปหาที่อยู่อาศัยกัน
หนูแม็กระวัง spider
ไปหาอาหารด้วยแล้วจะตาย
เร็ว
โซพาขึ้นหน่อยโซ
miner
ขุดหาแร่อยู่
หนูขอ miner
อย่าเพลินอย่าเพลินเดี๋ยวไม่มีข้างบนไม่มีของกินเดี๋ยวเราจะตาย
ที่พี่เอาไปเผาเสร็จแล้วนะฮะ
อุ้ยเชี่ยวิชวิชวิ
เดี๋ยวถ้าวิวินี่รู้สึกพี่ทูน่าจะอยู่ใกล้ๆหนูนั่นพี่ทูพี่ทูจะเป็นเช่นไรต่อไปเปิดติดตามตอนต่อไป
ลังมอน
คิดผิดซะแล้วเล่นกับกู
วิสองตัวพี่หนูเห็นอยู่
หรือว่าพี่คิดผิดแล้ว
หนูอยู่ฝั่งตรงข้ามกี่
ไม่เดินบนบัตรโอ้โห
โดน first blood แน่ๆเลยกูดูท่าทางอะอาหารหมด
น่าจะโดน first
อาหารหมดแล้วเรื่องไม่รีเจน
เอ๊ะไม่ใช่กู
ไม่แน่นะ
แต่ว่าตูนี้ชิ่งมาตีไก่แล้วครับชิ่งมาตีไก่แล้ว
ไอ้พวกเล่นการพนันตีไก่
ตีไก่
นั่นมันชนไก่พี่
ไม่แก่นี่คิดไม่ออกนะฮะ
อันนี้
โอ้พี่มันมีหิวตายปะ
มี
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 ระดับ
ตายแน่นอนแล้ว
โอ้
เฮ้ย
มึงก็ขึ้นมาหาอาหารสิวะ
นั่น
เชิญเชิญอยู่
แคปรูปก่อนเลยกู
เดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายรูปสอง
ขึ้นเฟซ
เออไอ้ผมจำได้เลย part แรกๆมีคนบอกว่าคนที่โดน first blood นี่กากมาก
ใช่
กากเอง
ว่าคนที่พูดว่ารู้สึกคนที่พูดว่าอะไร
กากเอง
จะเป็น first blood ไม่มีใครเป็นเลย
พี่ครับ มันจะกลางคืนอีกแล้ว
จะกลางอีกแล้ว
คีเปอร์
ตั้ม first blood ที่สอง
first blood
เฮ้ยนี่มัน second blood แล้ว
เป็น second blood พี่
แหลกหรือเปล่าไม่
โอเค
ไม่หรอกหนู creeper ทำอะไรไม่ได้เพราะหนูเป็นเพื่อนกับ
เฮ้ย
กู
creeper
เก็บซิงหรือชิงโชค
บูด
พี่พี
สวัสดี
โดนเปิดซิง
เราจะมาสร้างบ้านกันแบบยุคหินนะแกฉันจะสร้างบ้านบนภูเขา มันสวยงามมาก
ใจ
นั้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่ตามขึ้นไปนะครับ
ไอ้ยะ
ขอหาไอขอเจอไอแพดก่อนหนูเคยไปสร้างบ้าน
เราจะสร้างประตูนะคะ
spruce wood จ๋าขอ sapling หน่อย
ผมทาง
ผมว่าเราควรจะหาเตียง
นี่แก ประตู
หนูรู้สึกเสียงพี่พีททำไมเสียงพี่พีทแบบ
แก นี่
เย้ไอ้มอน
เราดูหนูสิไม่มี diamond เยี่ยม
ประตูหรือช็อกโกแลตวะพี่
หา diamond อยู่ยังไม่เจอเลย
ไหนตายเลยตายแล้วไม่ตก
จะขึ้น แล้วเนี่ยหนูจะหิวตาย
ผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะเป็นคนที่สอง
หนูแม็กซ์สวัสดี
ผมเหลือสองหัวใจ
เสียงขุดนี่มัน
หนูแม็กหนูแม็กเดี๋ยวขุดขึ้นเดี๋ยวพี่ขุดขึ้นให้หนูแม็กอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขุด
อยู่ข้างหลังแกนะไม่
ตายแล้วของ
ระวังระวังไว้ มีอะไรก็ โอ้ย creeper หนูแม็กข้างหลัง creeper หนูขอโทษ
ปา
แม็ก creeper อยู่ข้างล่าง
ปา
อยากจะขุดอยากจะด้านหน้าขุด
ฮะด้านหน้า
ด้านหน้า
เรียบร้อยเคลียร์ละ
ด้านหลัง
โอเค
เดิน
ตอนนี้ผมไม่มีอาหารเลยครับ
มึงก็ขึ้นไปหาอาหารว่า
ไม่
มาดูไหมเดี๋ยวพี่ขุดขึ้นเลยแล้วกัน
เจอฆ่า
จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
กระต่ายประมาณตัวสองตัวแล้วเนื้อไม่ drop เลยน่าเสียใจ
เราไม่ยอมเราไม่เจอเพชร
ผมดิ่งขึ้นเลยแล้วกัน
ไม่เลิก
ระวังระวัง gravel ตกใส่หัวนะประสบการณ์ ยู เอส ซี โดนมาแล้ว
วิดอีกแล้ววิดวิดน้ำ
ทำไมบอก
วิดพื้นวิดทุกอย่าง
หาวิดน้
ด้วยศรัทธาแรงกล้า
ไหม
พอจะเจอเพชรในเร็วๆนี้
สู้เขาปาร์คคิลเลอร์
นี่แหละอาหารที่คิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้ว
ำจะไปขุดหาไดมอนด์
สู้ ต่อไปปาร์คคิลเลอร์อ่ะ
ฮะปกติมันจะเป็นไฟเซอร์นะรู้สึกที่ผมคิดออก
เสียง ว่าอะไร
โอ้ยนั่นแหละ poison กูละ
โอ้
second poison
พี่ทูจ้างอยู่ในเหรอพี่
กาเวล
นะ
กาเวลนี่ที่เป็นเพลงดังๆนั่นไง
โตแล้ว
อยู่ในเอ่ยโอ้ยงอน
โอเคผมถึงแล้วนะชินนซาน
ไหวแท้
อีอี
อ๋อใช่หนูไม่มี
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่นี่ว่า diamond pickaxe
เอ่อใช้ iron
ขอบคุณค่ะ
ไงกูถึงจะฆ่ามันได้
ทุกคนใช้ iron ในการขุดหินผมก็ใช้ iron ในการตัดไม้แล้ววะ
ไอ้นั่นใคร
iron ingot ด้วย
ทำไมทุกคนทำเสียงหลอนๆแนวเดียวกันหมดเลยอะ
ชีนนซานอะไรเงี้ย
ทำไมรู้สึกเหมือนแบบทำไมรู้สึกเหมือนทุกคนแบบจะมาลุมอุ้มหนูไปไปไปไหนไม่รู้อะ
อืมใช่
สำคัญตัวเองผิดหรือเปล่าชินนซัง
ไม่
อยู่ตรงนี้มันโหดร้ายหนูอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่พี่นึกอารมณ์นะ
เจอ redstone
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ
ใครมีของกินบ้าง
โอ้โห เรียบร้อย
โอ้เหลือสี่หัวใจ
เราของกิน
แม็กเดี๋ยวพี่ไปหาเอ้ยพี่เจอเห็ดละเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
พี่พี่พีครับเดี๋ยวผมขอฝาก
เห็ดแดง
ขอฝากของไว้แถวบ้านพี่ก่อนนะ
ซิกแพ็กกันจังเว้
แกก็ไป
ย
ระวังซอมบี้นะครับซอมบี้
ก็นั่นแหละที่ผมจะทำ
สเกลอยู่ข้างบนอ่ะ
พีชสร้างบ้านยังวะ
สร้างแล้วเห็นอยู่
ผมไม่รู้
บ้านหลังแรกของเรา
ในภูเขาอ่ะพี่
แม็กระวังสเกล
ในหรือบน
ในภูเขา
ในภูเขา
มันก็อยู่บนเนินนะพี่
เออเป็น
มันก็ขึ้นมาแล้วแล้วนี่ผมก็สร้างประตูบ้านบนภูเขา ในภูเขาในภูเขา
ระวังนะพี่
แกเอานี่ไปกินก่อน
แก
แม็กสเกล
เกลเกลเกล
แม็กถอยก่อนแม็ก
พ่อพ่อพ่อ
กลับมากลับมา
ยังไม่อยาก
กลับมาแม็ก
โอ้โห stop ทันหนึ่งขีด
โอเคชิโนซานระวัง
แกเดี๋ยวรอ
พี่พี่รอมันให้มันโง่อยู่
ผมเหลือครึ่งหัวใจ
โอเค
เหลือ
ผมน่าจะทำอะไรได้
หัวใจ ขุดหลุมขุดหลุมลงไปก่อนเดี๋ยวพี่เคลียร์
สักระยะหนึ่งอะ
ตอนนี้ผมขุดลงอยู่
เอา rotten flesh ไปกินก่อน มันยังพอช่วย regen ได้
เราไปตีมอนดีกว่า
ไม้ที่ฉัน
อู้ลาเว
ลาลาลาวา
ขุดตรงก่อนเด้อ
เอาเนื้อซอมบี้ไปกินก่อน เดี๋ยวพี่หาเห็ดน้ำตาล
อู้ลาเว
เออพี่ได้พี่พี่พี่ทำซุปเห็ดได้ เดี๋ยว
ซอมบี้จัง ฉันมาตีแกแล้ว spider เดี๋ยว ตีตี spider ก่อน
แถวนี้ไม่มีน้ำเลยสินะ ผมจะกลายเป็น farmer ชั่วคราวแล้วกัน
เป็นแทนพี่ฮู้
ใช่เป็นแทนพี่ฮู
นี่พี่เจอเห็ดน้ำตาลแล้วหนูแม็กพี่เจอแล้ว
ที่ฮู้หายนะครับ เพราะว่าฮู้เขาสแกนไวรัสอยู่นะฮะ เครื่องก็เลย
ไม่ใช่
เครื่อง lag นะฮะ
ก็จะหลุดไปไปดู
สวัสดี เอ็น พี ซี
สเกล
เอ็น พี ซี
เฮ้ย
เอ็น พี ซี
ซอมบี้ เอ็น พี ซี
อ่า
กูนึกว่า เอ็น พี ซี ตัวจริง
โหถ้าเป็น เอ็น พี ซี แบบ original นี่ผมจะกรีดกราด
ตายซะ
อ่ะแหลก
ไม่มีคำว่าปานี
ก็เพราะว่าเรายังไม่มี
มันเพราะโลกนี้มันโหดร้าย
golden apple กับ ไปเขาเรียกอะไรวะ poison เอ้ย weakness เออ
เออ weakness
ไพทอน
ใช่นายจะกินไก่
อะไรนะ
อู้ฝูงไก่ไก่
พี่ได้เห็ดละ
อู้นี่ไก่
น้องเขียวไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ฝูงไก่ นี่คือไก่
หนูแม่มีเห็ดแดงให้พี่บ้างไหม
ผมมีฮะ
เดี๋ยวพี่ขอเห็ดแดงหน่อยเพราะว่าพี่มีเขาเรียกอะไรอะ
โซพี่จะกลับไปหาแกด้วยฝูงไก่อ้าววันนี้ชิดมุมแล้วเหรอ
อ้าวหนูแม่ไม่ได้อยู่หลุมแล้วเหรอ
พี่ทูไม่ใช่พี่ทูดิพี่พีทผมรออยู่หน้าประตูบ้านแล้ว
ปาดมึงขึ้นเถอะมึงไม่หิวเหรอ
คิดว่างั้นแหละมันมันไม่เจออะไรเลยเดี๋ยวย้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังหลัง
ไม่ใช่วันของมึง
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยววันหลังมึง
ซอมบี้ เอ็น พี ซี สองตัวอยากอยากจับมากหนูแม็กระวัง
มันไม่ใช่วันนี้ เราจะเจอเพชรแต่มันไม่ใช่วันนี้
เจอเพชรไม่ตาย
ขึ้นเดือ
ขึ้นดีกว่า
ความหิวเหลือสามแล้วชิบหายแล้ว
อืมขอบคุณ
ยังเหลือเอามาเอาเห็ดดิ
ซอมบี้ข้างหลังแม็กระวัง
พี่ยังมีเห็ดปีอยู่
เห็ดปี
เห็ด
อย่าพูด
จริงๆมีเห็ดอยู่สองอันครับได้หรือเปล่า
มันต้องเห็ดคนละชนิดกันนะ
นี่เอาไป
อ๋อ
คนละชนิดก็ครับได้
โอเค
โอเคโซรอพี่ก่อนอดใจรอนิดนึงนิดนึง
แม็กรอพี่ด้วย
โอเคผมยื้อเวลาได้แล้วพี่ไอ้มิกมันเอาไก่มาให้
เย้
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ได้อะ
อ้าววิชหายไปแล้ว
ป้าอยู่ไหนอ่ะ
Merry Christmas
ป้าอยู่ไหน
ไม่แน่นะมันอาจจะมีเพชรอยู่ข้างๆ
เขาจะมีเพชรอยู่ข้าง
เดี๋ยว
ขอลองขุดดู
เพชรพยานปี
เราครับนี่เราเจอถังผมขอตักน้ำ
เราอาจจะเจอเพชรมายาก็เป็นได้
เพชรมายา
เพชรมายา
สวัสดีพวกแก
เป็นเพชรที่ใช้เวทมนต์ได้
โอ้ยพีท
มาเป็น magic เลยครับพี่น้อง
เมจิก
มิกบอกว่ากูจะไม่ตายอีกแล้ว
หนูจะขอแค่รองเท้ากับหมวกนะ
อ่านั่นมันทอง
ฮะพี่ทู
ทอง
พี่ทู
พี่ทูจะขุดทอง
เออกูจะขุด
เฮ้ย
มาดิ
เอาแล้ว
ไม่นะพี่ทู
เอาแล้ว
โอเค
เราใส่แค่นี้พอเอ้ยเอาเสื้อหน่อยท่าน
โอเคข้ามฝั่งมาแล้วเออชุบ
ปาร์คถ้ามึงตกลาวานะ
พี่พีทครับ
พี่พีทุก
ว่าระดับนี้แล้ว
ปาร์ค is trying to swim in the lava รอสักพักหนึ่งทุกคนรอดู
ผมผมก็ว่างั้นแหละครับ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
รู้สึกความความหิวมัน
ไอ้ต้นนั้นเดี๋ยวรอ
ว่าขึ้นก่อนแล้วกัน
ก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็ตายออก
นี่มันลาปิดไม่เอาเดี๋ยวค่อยเอา
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรขึ้น
อะไรมันตกมาแป๊บนึงอะไรมันตกมา
โคโดโมะหรือเปล่า
โคโดโมะ
น้ำเด็ก
แป๊บนึง
มันต้องโคโมโดไม่ใช่เหรอ
มังกร
โคโดโมะ
คอมมานโด
เขามันโดดากัน
คอมมานโดดากอน
น่าจะเข้าใจกันดีนะคำนั้นน่ะ
เราเรียกโคโดโมะจะดีกว่าไหม
โคโดโมะมันดูน่ารักกว่า ถ้าเกิดเราเรียกโคโมโดเลยเนี่ยมันจะ
มันจะ
น่าจะเป็น
ขึ้นทางไหนวะพี่
น่าจะเป็นแมวหรือว่าคงไม่มีอะไรมั้ง
ปาร์คมึงมีเห็ดสีอะไร
ฮะโคโดโมเป็นแมวเหรอ
คอมมี่สีแดง
เอานี่ไป
ไม่ไม่ตัวตกลงมาน่าจะเป็นน่าจะเป็นแมวอ่ะ
ครับ
เรา
แมวตก
เพราะหนูไม่กล้าเปิดประตูออกไปดูหนูกลัว
วางโต๊ะครับ
มันจะเป็นพลังบางอย่าง
ไม่ต้องใช้โต๊ะครับ
เออลืมไปช่างไม่
อะไรของพวกคุณ
ทิ้งโต๊ะคราฟไปงั้นแหละไปขึ้น
เอ้ย
โอเค
พี่พี่
ไปหา
พี่พี่ set พี่ set world border กี่วิ
โอเค
พี่ set world border กี่
พี่ครับอันดับแรกคือเราต้องสร้างบ้านในตัวเมือง
ทำไมต้องเซตอ่ะไม่ต้องเซตไม่ต้องเซต
ไม่
ต้องเซตวีผมบอกแล้วไม่ต้องเซต
ไม่ได้เซตวีไม่ได้เซตวี
แล้วทำไมมันสองหมื่น
ฮะ
ทำไมมันสองหมื่น
อะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวอ๋อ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 ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้วดีละถูกแล้ว
ผมนี่งงเลยฮะอะไร
เอ๊
เดี๋ยวนะขอถามหน่อยคือเราต้องสร้างบ้านใกล้เมืองก่อนปะ
ถ้าไม่ใช่ก็ขุดขึ้นเลย
จ้ามไปก่อนก็ได้พี่
เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะอันนี้มันเชื่อมต่อตรงไหนก็ไม่รู้
บ่อน้ำแน่เลยว่ะปาร์ค
ผมรู้ทางขึ้นอยู่แต่ทางขึ้นของผมคือ
ไม่ใช่ทางนี้
ขุดตรงเลยอ่ะ
เราปล่อยให้พวกคอมดีเขาลงเหมืองกันเราคอมกากทำฟาร์ม
ปล่อยเขาขุดทองกันนะฮะ
ใช่ขุด
เราเราจะขึ้นละ
อยู่ไหนวะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอทีนี้ด้วย
คุณได้ลูก
เอ
ผมขุดขึ้นแล้ว
พี่ทูบอก
มันก็ไม่เลวร้ายเท่าลูกอับเบะหรอก
พี่ทูเขาคงบอกว่ากูขุดได้ทุกอย่างหมดแล้วตอน
โอ้
จากประสบการณ์ที่ผ่านมากูขุดมาโดยตลอด
ขุดอะไรบ้างพี่ขุดทองใช่ไหม
ทอง
ขุดแท่งทองเลย
แท่งทองที่เป็นดารา
เป็นดาราเล่นบ้านรักบ้านรักซอยเก้า บ้านรักซอยเก้าไม่ใช่บ้านรักซอยเก้า
หนูไม่รู้จักหนูขอโทษ
ฮะ เอ้ย
มันก็ไม่ได้เป็น
ชินน
ซิทคอมเก่าอะไรนะ
ไอคนที่รู้จัก
เคยดูแต่ไม่รู้จักดารา ไม่รู้จักดาราคนนั้นแค่นั้น
รู้จักดารา
เฮ้ยพี่ผมขึ้นมาได้แล้ว
เสียงได้ยินเสียงเหมือนใครทุบคอก
ฉันอยู่ตรง
ไม่ได้ยินเสียงเหมือนใครกินอาหารอยู่ข้างๆ
ทำไมทุกคนเขาคราฟชุดเกราะกันแล้วอ่ะ
รู้สึกดีใจที่ขึ้นมาได้ หาของกิน
พี่โซจะอะไรเนี่ยหมูครับ
ไม่เป็นไร
มันมีอะไรกิน
ไม่เป็นไรตอนนี้มีอยู่แล้ว
โอ้ยไม่สบาย
ผมคิดว่าเราจะหา
โอ้ทุกคนใส่เสื้อสวยจังเลยแบ่งฉันใส่บ้างสิ
ผมมีตะหมวก
อุ้ยนั่นมัน
ผมคิดว่าไปที่ลบสี่ร้อยกับสี่ร้อยมันน่าจะพื้นที่อยู่สวยกว่าแต่ว่าเราจะ
ตรงไหนเนี่ย
เรารอกันต่อหรือว่ายังไงต่อ
แล้วทำไมพี่
ว่าตอนนี้อาหาร
ตรงกับสี่ร้อยด้วยล่ะครับ
มันสวยมาก
พี่บินดูแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหชัดเจนครับ
ไม่ตอนเซตนะตอนเซต
มันตอนเซตไงต้องตั้งค่า
อ๋อตอนตั้ง
จริงๆใช่เพราะว่าจริงๆเราควร เราควรทำแบบว่าเราควรจะไปเกิดอยู่ตรงที่เอ้ยเราควรจะไปอยู่ตรงที่ที่เรากล่าวว่าจะตั้งเป็นเมืองด้วยไง
จุด spawn คือ Lucid Forest นะ
อือฮึ
เอ ไอ อ่ะก็ Lucid Forest กันหมดอะตอนนี้จริง
ๆเบรกอัพเบส
เฮ้ยผมว่านะ ผมขอทำ quest หน่อยเถอะตั้งแต่ crafting table เลย
ฮะพี่โจไม่ทำอีกเหรอ
ใช่
มันไปทางไหนวะสี่ร้อย ลบสี่ร้อยเหรอ
มา ปิ้ง
เอ๊ะแต่พี่เห็น plain biome ด้านนู้นเปล่าวะ
พี่พี่ผมว่า ผมว่า World Border ไม่ขยับว่ะ
จริงอะ
เออ
ไม่ command เราไม่เห็นอาจจะไม่เห็น command ก็ได้มั้ง
ไม่นะ command ผมเห็นมันทำงาน แต่ว่ามันไม่ขยับเลยตอนนี้ มันผ่าครึ่งบล็อกอยู่
ผมขอละ
มันผ่า
achievement รัวๆเลยตอนนี้
นั่นแหละมันกำลังขยายออกเว้ย
อ๋ออ๋อแหลกแหลก
ตอนนี้ผมยืนจริงๆตอนที่เราเซตค่าตอนนั้นมันมันขยับ เออว่ะ
เราเซตเป็นแสนวิ <laughs> หนึ่งวันถึงจะออกมาสามร้อยบล็อก
เราเราเซตหมื่นสองนี่หนึ่งหมื่นสองวิ
ครึ่งวัน
ผมขอเหล็กสัก
โอ้ย frame rate drop
อุ้ยใคร drop อันนี้ iron
ใช่ใช่มันขยับอยู่มันขยับอยู่
อ๋อให้พี่ทูแล้วกัน
หรือเปล่า
ครับ
ฮะ
ของพี่ปาร์คหรือเปล่า iron boots เมื่อกี้
iron
ไม่ใช่ไม่ใช่
มั้งวัวเอ้ยวันดีหมู
พี่ฮูเป็นหมูแล้วเหรอ
จะ
ใครยังไม่มีหมวกเหล็กมั่ง
มีตอนนี้มีแต่หมวก
หนูใส่แค่นี้แหละ
ฉันมีแต่หมวก
ครับชุดเกราะกับไอ้นี่มาเกิน
โอ้โห
โอ้โหเก็บเป็นของตัวเองแล้วกัน
หมวกเหล็กผมยังไม่มีหมวก
ทำไม
เหล็กผมยังไม่มี
ทำไมอีฟากบาเรีย
Beautiful the everybody
want
test that's why
มาเป็นบทเพลงและกรกวี
คือคือว่า
Sugar
ทุกคนก็อย่าไปสนใจใน
อีฟากบาเรียมีแต่สัตว์
สิ่ง อะไรเลยนะจริง
เอ้ย burn forest หนูขอถางป่าแป๊บ
ๆ burn
เนี่ย
เดี๋ยวไป
ฟากบาเรียมันมีแต่หมูแกะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ข้ามบาเรียโอเค
แกอยู่ตรงไหนอะไปไปหาที่สร้างบ้านกัน แล้วเดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันไปไหนก็ไป
โอ้ ยแหลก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  frame rate
เดี๋ยวใครมีใครในตัวใครมีเพชรบ้างตอนเนี้ย
หนูไม่มี
พี่
เออเดอะซันพี่ขอหน่อยพี่จะทำ achievement แล้วพี่จะเก็บ quest แล้ว
อ่าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอาข้างหลังเหรอ อุ้ย
อุ้ย
โอเค
อุ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
พอหลังจากได้ diamond ก็ diamond to for you ถูกไหมเย่
พี่พี่เซ็ตเวลาหมื่นสองใช่ไหม
อืม
แต่จริงพี่ไม่ต้องเซ็ตก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกมันมันก็ค่าเดิมอยู่แหละ
เอาเพชรคืน
<laughs>
ไอ้เอามา
ตรงไหนมีแหล่งน้ำให้ตักมั่งไหม
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอขอไปแล้วนะฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดอะซันมีขวดยา
เป็นยังไงค่ะวิชมัน drop
อ๋อ
ปาร์คปาร์คเห็นเห็นไหมตรงแหล่งน้ำตรงเนี้ยอืม
โอเคก็สำหรับ
พี่กระโดด
ผมขอไปก่อนนะฮะสำหรับเจอกันเดี๋ยวเจอกันใน part ที่สามของ JukuCrash Server สวัสดีครับเย่
สามแล้วหรือวะ
นู่นนู่น
ไม่ก็ตอนแรกผมไม่ตอนแรกผมตัด
อ๋อ
โอเคบ๊ายบายกูจะตายแล้ว
บ๊ายบาย